สวัสดียามเช้าครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีทางช่องยูทูบไทยสีเกตชาแนล มื้อนี้มาพบกันสายๆ ในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แดดเปรี้ยงๆ EP นี้สิมาเว้าเรื่องราวของมหากาพย์บ้านสามห้อง วังเจ้านางน้อย บทสรุปนั่นก็คือ เปลี่ยนแปลงช่างชุดที่ 4 เป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายตกมาอยู่ที่ศรีสะเกษสร้างบ้าน อันที่เสียก็ต้องยอมเสียไป ถือว่ากลายเป็นบทเรียนครั้งหนึ่ง ในการสร้างในการแปลงบ้าน ที่ไปจ้างผู้รับเหมา อยู่ไกลแสนไกล นี่แหละครับ การจ้างผู้รับเหมาอยู่ไกล เขาก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งหน้างาน ถ้าจ้างศรีสะเกษสร้างบ้าน ถ้าว่าเฮ็ดบ้านกล่อง เฮ็ดบ้านน้อย คือจั่งห้องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอะ ผมว่าป่านนี้เรียบร้อยไปแล้ว ก็เนื่องด้วยความคิดในการอยากสิได้บ้านตามที่เพิ่นวางไว้เนาะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายๆ คนก็สิได้ฟัง ว่าเพิ่นสิได้สร้างบ้านน็อกดาวน์ ความคิดเห็นก็ตามหลายๆ คนคิดก็คือ ไปซื้อบ้านน็อกดาวน์หลังละ 2-3 แสน อิหยังประมาณนี้น่ะนะ เอามาตั้งสามหลัง มีห้องน้ำในโต ไอ้เทื่อแรก มีความคิดแบบนั้น ไปๆ มาๆ ปรับเปลี่ยนมาเป็นห้องสิมีดาดฟ้า มีหม่องนั่งกินชาบู ชาเบอร์ หมู่นั้น สร้างไปสร้างมา มันบ่ได้ตามแผน มันบ่ได้ตามแบบ ตามที่คิดไว้ ผิดพลาดหลายๆ อย่าง ผลสุดท้ายแล้วก็เลยมาตกอยู่ศรีสะเกษสร้างบ้าน เป็นงานแก้ กับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายๆ คนผู้ที่เพิ่นเคยก่อสร้างแบบแปลนต่างๆ เพิ่นก็สิฮู้อยู่เนาะว่า การสร้างมันง่ายกว่างานแก้ การแก้นี่ คนที่เฮ็ดไว้ก่อนมันมาตรฐานไหม ต้องมาปรับ ต้องมาเปลี่ยน ต้องมาเบิ่งหน้างาน เพราะในการก่อสร้าง เบิ่งไปแล้วมันเฮ็ดรวดเร็ว คือเฮ็ดแบบฟ้าวๆ นะพี่น้อง ด้วยความใจร้อน อยากจะรีบทำ อยากจะรีบเสร็จ อิหยังประมาณนี้ การถมดิน การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กะยังทันได้แน่น หรือยังทันได้อยู่ที่เท่าที่ควร ถ้าเป็นบ้านน็อกดาวน์สามหลังป่านนี้เรียบร้อย บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ เอารถมายกวาง ยกวาง ยกวางโลด นี่ละเป็นมหากาพย์อันยาวอีก เป็นข้อคิด เป็นสิ่งที่เตือนจิต เป็นสิ่งที่เตือนใจ ว่าในการก่อสร้างแต่ละครั้ง เราต้องคำนวณถึงว่า ผู้รับเหมาอยู่หนใด นายช่างอยู่ที่ใด งานออกมา ที่ผ่านๆ มาเขาทำงานแบบไหน เกี่ยวกับผู้รับเหมา เกี่ยวกับช่างทีมงานนี้ แต่ถ้าเอาศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ คือจั่งใด เข้ามาดูงานตลอด เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิด สามารถที่จะพูดคุยหรือเจรจากันได้ ถ้าคุยผ่านโทรศัพท์ มันบ่คือคุยอยู่หน้างาน แม่นบ่ล่ะครับ นั่นล่ะคือความคิดที่มันพลาดไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องพินิจพิจารณาในการสร้างต่อไป เพราะหยัง ช่างผู้รับเหมาคนก่อนไม่ได้คำนึงถึงว่า การทำงานของตัวเองผ่านสื่อยูทูบมันเป็นการโปรโมทบริษัทด้วย เป็นการโปรโมทตัวเองด้วย ถ้าทำงานฝีมือดี คนเห็นกันทั่วโลก เพราะมาทำบ้านหรือมาสร้างบ้านให้กับซุปตาร์ในระดับประเทศ ถ้าสร้างผลงานดี มันก็มีงานต่อเนื่อง แม่นบ่ล่ะครับ ถ้าสร้างผลงานไม่ดี อย่างที่เห็นนี่ แล้วใครจะกล้าว่าจ้างในรายการต่อไป มันก็บ่งบอกถึงว่าช่างเองนั่นแหละ เป็นคนที่ตัดขาตัวเองโดยไม่รู้ตัว สื่อที่เขาไปถ่าย ไปทำ ไปบอก ไปกล่าว เขาก็แนะนำในทางที่ดี ในทางที่ถูก ถ้ามีความซื่อสัตย์ ถ้ามีความสุจริต หรือมีความจริงใจต่องานที่ตัวเองทำ ไม่ต้องกลัวในการออกสื่อใดๆ เพราะมันเป็นการโปรโมทโตเจ้าของ ฝีมือเจ้าของเองด้วย เสียดาย ทีมช่าง ทีมผู้รับเหมาเพิ่นคิดสั้นไปนิด แต่กะตกลงกันไว้ว่าเพิ่นกะจ่ายค่าเสียหาย ในการที่ว่าแม่หน่อยกะจ่ายไปแล้วเนาะ เพิ่นกะเบิกเงินไปแล้ว ลูกน้องเพิ่นเฮ็ดงานบ่แล้ว มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทดแทนกันไป สิ่งเหล่านี้ เฮามองได้สองแบบสองอย่าง เป็นบทเรียนของทางด้านพ่อเอกแม่น้อย เป็นบทเรียนของทางทีมงานผู้รับเหมา EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม